สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว เวลาประมาณนี้นะคะ เอ่อ แอดมินก็จะมาพบกับ เอฟ ซี ทุกคนประจำนะคะ ถ้าแอดมินไม่ได้ทำอะไรวุ่นวายมากมาย ก็เช้าวันนี้ก็อากาศก็ธรรมดานะคะ หิมะก็เริ่มละลายไปแล้ว เอ่อ ไม่ติดลบแล้วนะคะ อากาศที่เยอรมัน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้แอดมินก็เมื่อเช้านี้ก็ยุ่งนิดนึงค่ะ ทำเอกสารแล้วก็เรียน เรียนไอ้ YouTube นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสมัครเรียนไปแล้วก็ต้อง ก็ต้องทำเนาะ ก็เรียนเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ก็เรียน ก็เนี่ย อันนี้ก็เขียนไว้เต็มเลยค่ะ หลักสูตรแก้อะไรต่างๆ ก็เอาไว้สำหรับเวลาเราออนไลน์สอนเราจะได้มีข้อมูลไว้เต็มที่นี่ คือจะได้ไม่ต้องไปค้นหาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็วันว่างๆสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปพบลูกสาวค่ะ จะไปเยี่ยมลูกสาว จะไปคุยกันถึงเรื่อง เอ่อ ประกันนะคะ ก็จะชวนลูกทำประกันเพื่อ เอ่อ ออมทรัพย์ไว้ในวันข้างหน้านะคะ การออมเป็นการออมที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ เงินฝากธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยนิดหน่อยแทบไม่ได้เลยค่ะ เหมือนประเทศไทยเราเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าการออมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็เลยคิดว่าจะไปคุยกับลูกแนะนำเขา เผื่อว่าการออมเพื่ออนาคตวันข้างหน้านะคะ ก็วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยเราที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ เรามีสิทธิ์เหมือนคนเยอรมนีคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ทุกคนที่มา มาใช้ชีวิตอยู่ที่ที่นี่ คือสิทธิเท่าเทียมกัน ยกเว้นแต่ว่าจะหมดสิทธิ์ตรงที่หนึ่ง เราไม่ได้ถือพาสเยอรมนีนะคะ ยังไม่ได้โอนสัญชาติ แอดมินก็ยังไม่ได้โอนสัญชาติค่ะ แต่ลูกสาวนะโอนแล้ว แล้วเขาก็เป็นวีซ่ามาเรียนติดตามแม่มาตั้งแต่อายุ เอ่อ สิบสอง นะมั้งคะ ตอนจบป หก ใหม่ๆ เขาก็มาต่อที่นี่เลย ก็เรียนไปรูปที่นี่ เรียนอาชีพที่นี่จบแล้วนะคะ ก็เรียนอาชีพที่นี่ก็คือเขาเรียนเป็นช่างทำผมนะคะ ใช้เวลาเรียนทั้งหมด สาม ปี สาม ปีนะคะ ไม่ใช่ สาม เดือนนะคะ ดูให้ดีๆ สาม ปี ประเทศไทยเราในเรียน สาม เดือนก็ถือว่าได้อาชีพมาแล้ว แต่ที่ประเทศเยอรมันเราเรียนลึกมาก เกี่ยวกับเส้นผมผิวหนังแชมพูทุกอย่าง คือเรา เราไม่สามารถที่จะเอา เอิ่ม เรียนคร่าวๆแล้วมาลง ทำงานเลยค่ะ เพราะว่าเขาเรียนละเอียดมากนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักท่านเอ่อคนเก่าๆนะคะ เอ่อช่างช่างทำผมจากประเทศเยอรมนีของคนไทยเรานะคะ ที่จบไปคือคุณประเสริฐศักดิ์อนากรนะคะ สมัยก่อนดังมากยุค เก้าสิบ นะคะ ดังมากค่ะ ก็ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าจะรู้จักนะคะ คือช่างผมของประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องเอ่อการเรียนแผนกนี้มากสำหรับคนที่จะเป็นช่างทำผมนะคะ ไม่ใช่ว่าจบมาง่ายๆนะคะ ต้องไปเรียนในชั้นเรียนด้วย เรียนปฏิบัติอาทิตย์หนึ่ง สามสี่ วัน แล้วก็เรียนเอ่อในคลาสด้วยค่ะ คือจะต้องส่งงานไปด้วย คือปฏิบัติและก็เรียนในคลาสก็วนเวียนกันไป จะไปเรียนเอ่อที่ในตัวเมืองที่เขามีโรงเรียนบ้านเราก็น่าจะเป็นวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะ อาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าที่นี่เขาเรียนกันสามปีนะคะ ก็แอดมินมีอะไรก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าประเพณีวัฒนธรรมคนไทยอยู่ที่นี่ คือหลายๆอย่างนะคะ ถ้ามีอะไรก็อยากจะเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในประเทศเยอรมนี อะไรที่อยู่เกี่ยวกับคนไทย หรือว่าที่เราได้ไปสัมผัสนะคะ เราก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า เออ เขามีอะไร เขาทำกันยังไงนะคะ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆขึ้นมา อยากเล่าสู่ อยาก อยากเล่าสู่ฟังค่ะ ก็เอิ่มวันว่างๆก็แอดมินช่วงนี้ร้านนวดสปาก็ยังปิดอยู่ เช้ามาก็เรียนแล้วค่ะ ออนไลน์ เรียนออนไลน์นะคะ เรียนออนไลน์ก็ได้ประโยชน์มาก เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงที่เราเอิ่มไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ ไปที่ไหนก็ปิดหมด กฎเกณฑ์บังคับ มันรู้สึกว่าเวลาเราไปแล้วเรารู้สึกไม่ ไม่สบาย ไม่ ไม่ ไม่สบายค่ะ unangenehm ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยู่บ้านดีกว่า เรียน ก็เลยสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังมีเวลาว่างเรียนไปเรื่อยๆ พอเรียนเสร็จแล้วก็เรียนมาหลายเดือนแล้วเนาะ ก็เรียนมา เอิ่ม ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเราได้ความรู้เยอะค่ะ ก็ได้มาเผยแพร่ให้ทุกคน แล้วก็เปิดคอร์สออนไลน์สมัครคนที่ใครอยากจะมาเรียนยิง ยิง ยิง เอ่อ ยิงเฟซ Ads นะคะ คือการโฆษณาน่ะ ถ้าเกิดใช้ Ads ยิงเฟซโฆษณาทำแพลตฟอร์มนะคะ ก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องไปทำโฆษณากับหนังสือพิมพ์เสียทีสี่ห้าร้อยบาท ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เสียแค่ยี่สิบบาท สามสิบบาท แล้วแต่คนเข้ามาชมนะคะ จากวันนี้ถึงวันนี้เราจะมีกำหนดนะคะ ก็ทำให้เรามีรายได้ตรงนั้น ใครที่สมัครเรียนแล้วก็สอนค่ะ เรียนไม่ เรียนไม่นานหรอกค่ะ เรียนแค่ไม่ คือสำหรับ ถ้าคนที่เป็นคอมพิวเตอร์น่ะ เรียนแค่ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีก็น่าจะเป็นแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เก่งคอมก็ต้องเรียนนานหน่อย ก็ต้องฝึกให้เขาให้ได้นะคะ ก็เลยเอาโอกาสนี้มาเปิด เอ่อ เป็นคอร์สสอนออนไลน์ เอ่อ เรียกว่าไงล่ะ สร้างรายได้เสริม ก็มีคนมาจ้างให้ทำนะคะ ยังไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นการ เป็นสัญญาณที่ดีในการจุดเริ่มต้น เพราะว่าแอดมินต้องการแนะนำให้คนไทย ขายของในร้านนวดร้านสปาร้านเอเชียช็อปขายของมือสองอะไรก็แล้วแต่ให้เขาได้รู้จักการใช้ของ ที่ เอ่อ ราคาดีไม่เสียเงินเยอะแล้วคนดูเยอะมากนะคะ การทำยิง ad เข้า Facebook Instagram นะคะแอดมินลองทำมาแล้ว ครั้งแรกก็ดีมากเลย ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เผื่อใครสนใจอยากจะให้แอดมินช่วยสอนนะคะ เกี่ยวกับเอ่อยิง ad Facebook นะคะ ยินดีเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีวัฒนธรรมประเพณีอะไรใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่น่ารู้สำหรับคนไทยนะคะ แอดมินก็ยินดีที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ คนไทยในเยอรมันเขาอยู่กันยังไง อยากให้คนไทยทั่วโลกและในประเทศไทย ได้ได้รับได้รับฟังกัน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบ สวัสดีค่ะ